นี่คือสิ่งที่คนทั้งโลกเห็นในวันที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ฉลองแชมป์ลีกของอังกฤษ สุดยอดคอนเสิร์ตจากนักร้องระดับโลก สุดยอดกองเชียร์ สุดยอดบรรยากาศฉลองแชมป์ แต่สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังจะได้ดูนั้นหาได้ที่ช่อง 3 ช่องเดียวเท่านั้น สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่กีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลครับ หลังจากที่ทีมเลสเตอร์คว้าแชมป์ English Premier League ทางทีมก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองกันในห้องโถงสุดหรูในสนามเลยนะครับ มันซะ และงานนี้นะครับทางรายการ Top News ของเราก็โชคดีได้รับเกียรติได้ชูถ้วยแชมป์ของลีกอันดับหนึ่งของโลกคุณผู้ชมนี่คือถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับสูงเกือบ 80 เซนแล้วก็หนักเกือบ 30 กิโลกรัม ส่วนเหรียญแชมป์นี่จะถ่ายใกล้ๆว่าไอ้บนเหรียญนี่มันเขียนอะไรโอ้โหมันยากมากฮะเพราะว่านักเตะเนี่ยเขากำลังเห่อคล้องคออยู่ตลอดเวลาเลยนะครับแต่เราโชคดีครับที่ไปเจอกัปตันทีมเวสมอร์แกนนะฮะมาทักเราแล้วก็บอกเอ้ยอยู่จากช่อง 3 Thailand ใช่ไหมจัดไปได้ดูกันชัดๆเลยครับ นี่คือเหรียญ Champions 2015 to 16 and he's gonna give it to me. Thank you. ขอบคุณครับ I'll see you. See you, Wes. Thank you so much. I'll see you in Thailand on the 17th.
Yes, Bob.
แต่ที่เด็ดสุดคือนี่คุณผู้ชมครับ ตอน 5 ทุ่มนะครับ ทางทีมได้เชิญเฉพาะทีมผู้บริหารนักเตะ แล้วก็แขก VVVIP เข้ามานั่งในสนามโล่งๆ และบอกว่าเดี๋ยวจะมีของขวัญอลังอลังเป็นสุดยอดเซอร์ไพรส์ไฟดับฮะ นี่คือโชว์สุดพิเศษเป็นโชว์พลุสุดดังและอลัง 4 นาทีเต็มๆ ดังๆ โดนๆ ซึ่งหากเปรียบความสำเร็จของจิ้งจอกสยามในปีนี้ ก็คงจะเหมือนกับพลุสุดดังตู้มต้ามงดงามบนท้องฟ้าของเมืองเลสเตอร์ที่ดัง อลัง และจะถูกจำอยู่ในใจของใครๆตลอดไป